สวัสดีค่ะทุกคน ดูท้องฟ้าสิ เหมือนฝนจะตก ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ มันมืดๆยังไงก็ไม่รู้ ดูดิ ทุกคนคิดว่ามันจะตกไหม แล้วลมแรงด้วยนะวันนี้มันดูมันไม่ค่อยหนาว แล้ววันนี้มันดูไม่ค่อยหนาวด้วย แล้วลมแรงแรง เดือนธันวาแล้วนะเนี่ย ฝนน่ายังจะตกอีกเหรอ ถ้าตกลงมานะโอ้โหหนาวมากเลยนะเนี่ย ถ้าฝนตกลงมาเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวก็ได้เก็บหญ้าเนี่ย กันให้วุ่นเลยล่ะเนี่ย หญ้าคาพ่อที่แกเอามาตากไว้อะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะ นู่นทางนู้นก็มี แต่ถ้าตกลงมาแฟนอาจจะดีใจ มันจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เนี่ยหญ้าแกก็เอามาตากไว้ตรงนี้อีก แรกแกตากไปยันนู่นนะถึงกองฟางนะ แต่แกเก็บไปแล้ว อันนี้อันใหม่ แกเอามาตากใหม่ ถนน รถวิ่งทีก็ฝุ่นที โอ้โห แดงหมดแล้วเนี่ย ใบไม้อะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหม ถ้าตกลงมานี่ผักก็ชุ่มฉ่ำแหละ เนาะ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะ ครึ้มแล้วก็มีลม แล้วก็อากาศออกอุ่นๆหน่อย เหมือนมันจะร้อนก็ไม่ร้อนอะ เพราะว่ามันมีลม แต่ฝนไม่แน่ใจว่าจะตกหรือไม่ตก แต่ว่ามันครึ้มมากเลย ต้นสะเดาก็ใบร่วงหมดละ เดี๋ยวก็จะได้กินสะเดา อีกแล้ว บางต้นอร่อยนะ ต้นหน้าบ้านอะ ต้นที่อยู่หน้าบ้านอะกินอร่อย ไม่ค่อยขม กำลังกินเนี่ยสะเดามันนะปะ กินกับปลาดุกย่างสุดยอด ที่แรกนะน็อกเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วน็อกแล้วก็ฟิตแข็งไว้กะว่าจะเอาไว้กินหน้าเนี้ย ผลสรุป คุณพ่อปู่ ล้างตู้ เอาของเราออกมาทิ้งเกลี้ยง มืดตึ๊บใช่ ถ้าตกลงมานี่เนาะ เย็น ยันกระดูกเลยนะนี่ เนี่ยสะเดาตรงเนี้ยเนี่ยอร่อย กินอร่อย มะขอต้นนี้ก็ยังไม่ได้กินลูกสักทีเลย ถามว่าไม่ได้กิน ได้กินอยู่นะ 5-6 ลูก ดอกเยอะนะ แต่ว่ามันไม่เป็นลูกอ่ะ มันโดนพายุเข้า มันตีเอาดอกหล่นหมดเลย เหลือแต่ใบ อันไหนทนหน่อยมันก็เป็นลูกให้กินเนาะ แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง ใต้ต้นไว้ทำร่มไว้มัดเปนอน มะม่วงต้นเนี้ย ปีที่แล้วนี่สอยแล้ว เอามาบ่มไว้กิน หอมหอม หอมอร่อย แล้วลูกใหญ่ นี่มะกอก ที่แฟนเป็นรดน้ำก็ต้นมะกอกอันนี้แหละเนี่ย นี่อันนี้เป็นลูกละ ถ้าเขาเป็นลูกอ่ะ เขาก็จะเป็นลูกแบบเนี้ย เขาก็จะมาเป็นช่อแบบนี้แหละเนี่ย แล้วเขาจะออกลูกทั้งปี ไอ้ที่ลูกโตก็โต ไอ้ลูกไหนที่มันโต มันแก่ มันเหลือง มันก็เหลือง ไอ้ลูกไหนที่เป็นดอก มันก็เป็นดอก อันไหนที่พ้นดอกแล้วก็ นะมันเป็นของมันทั้งปีอ่ะ เดี๋ยวมันออกเชยเชยเชยกันมาเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่แฟนปลูก อันนี้ก็ปลูกเอาไว้นี่ เอาไว้กิน2ต้น แต่ที่สำคัญนะวันนี้มันไม่มีแดดเลยเนี่ย คลิปยาวแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า